มาค่ะเคาะบ้างนะคะ วันนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นพลังงานของคุณนะคะ ดวงของคุณในวันนี้นะคะ มาดูกันค่ะ พลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้พี่หมอจะดูว่าดวงอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ศรัทธาเปิดดูไม่ศรัทธาปัดผ่านนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ1นะคะ ใบนี้นะคะ ขึ้นไพ่ไฮ Hierophant นะคะ แปลว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาบุญเก่าจะช่วยเหลือค้ำจุนคุณในวันนี้คาดหวังสิ่งใดสำเร็จนะคะ ใครบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้ วันนี้อาจจะส่งผลในสิ่งที่คุณขอ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณขอในวันนี้มีเรื่องดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ ใบที่2ค่ะ ว้าวขึ้นไพ่5ไม้เท้าวันนี้การงานเหนื่อยหน่อยนะ แต่เห็นผลลัพธ์เห็นตัวเงินวันนี้ค้าขายดีเหนื่อยเหนื่อยเลยแหละ แต่เงินเข้ามาแบบรัวๆ การงานอึดอัดใจอะไรจะแก้ไขปัญหาได้ในวันนี้นะคะ มาดูใบนี้ค่ะ ใบนี้ขึ้นไพ่นะคะ ว้าว Judgment คุณจะได้รับข่าวดีนะ วันนี้ข่าวดีเรื่องความรัก แล้วก็มีข่าวดีเรื่องการงานเข้ามาใครรองานนี้ได้งานนะคะ ส่วนสำหรับใครที่บนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้วันนี้รอรับข่าวดีได้เลย สิ่งที่คุณบนจะสำเร็จในวันนี้ค่ะ ก็ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ยินดีได้พบทุกคนในวันนี้นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ